นิทานเรื่องการผจญภัยของเจ้าช้างน้อยชื่อแก้ว ในป่าใหญ่มีช้างน้อยชื่อแก้วที่ชอบเล่นน้ำในคลองใสมองเห็นเพื่อนสัตว์ทุกตัวมีความสุขก็ยิ้มได้ แต่ในใจนึกอยากทำสิ่งดีๆให้เพื่อนๆเห็น วันหนึ่งช้างน้อยเห็นนกน้อยชื่อฟ้าเส้นน้ำหนักในรังที่อยู่สูงบนต้นไม้ จึงคิดว่าจะช่วยเพื่อนอย่างไรดี ถึงจะทำให้นกฟ้าบินได้อย่างสบาย แก้วคิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไรดี จึงเดินเข้าไปหาเต่าชราชื่อปู่เต่าที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ฟังคำแนะนำจากปู่เต่าได้ความรู้มากมาย ปู่เต่าแนะนำว่าให้นำกิ่งไม้ยาวมาวางไว้ที่ต้นไม้ เอาไว้ให้ฟ้าบินมาลงได้ง่ายๆแก้วได้ยินก็ตื่นเต้น รีบไปหากิ่งไม้มาวางทันที เมื่อแก้ววางกิ่งไม้เรียบร้อย ฟ้านกน้อยก็บินลงมาอย่างดีใจ ขอบใจแก้วที่ช่วยให้กลับบ้านได้เร็วไว ทั้งสองเล่นสนุกกันในคลองอย่างมีความสุข หลังจากเล่นสนุกแล้วฟ้าได้รู้ว่าแก้วชอบช่วยเหลือเพื่อน จึงพูดว่าจะทำให้แก้วมีเพื่อนมากมาย และสนุกไปด้วยกัน นกฟ้าได้ชวนแก้วไปหาสัตว์อื่นๆในป่าแก้วก็ช่วยนำทางให้เพื่อนใหม่ๆมาพบกันอย่างสนุกสนาน และมีเสียงหัวเราะดังก้อง จากนั้นทุกคนช่วยกันทำเกมสนุกๆเล่นกันในคลอง พร้อมเสียงหัวเราะและการเล่นน้ำตลอดวัน เป็นวันที่สดใสสำหรับทุกคนในป่า เมื่อพระอาทิตย์ตกดินทุกคนต่างรู้สึกอบอุ่นและมีความสุข แก้วได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือกันเป็นเรื่องที่ดี และทำให้มีเพื่อนมากมาย ทุกคนโบกมือให้กันด้วยความรักแก้วยิ้มกว้างเพราะรู้ว่าการช่วยเหลือเพื่อนทำให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปอีก นับจากนั้นมาแก้วก็เป็นช้างน้อยที่มีเพื่อนมากมาย สอนให้รู้ว่าการช่วยเหลือกันนั้นดีอย่างไร และทำให้ใจหยอบอุ่นเสมอ และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ การช่วยเหลือผู้อื่นทำให้โลกนี้สดใสขึ้น
นิทานเรื่องการผจญภัยของเจ้าจิ้งจอกน้อยในสวนแห่งความฝัน เจ้าจิ้งจอกน้อยชื่อฟอบเดินผ่านป่า เขารู้สึกตื่นเต้นที่ได้ยินเสียงเพลงหวานหวานจากสวนแห่งความฝัน ฟอบตัดสินใจเดินตามเสียงนั้นไป เพื่อค้นหาความฝันของเขา เมื่อฟอบมาถึงสวนแห่งความฝัน เขาเห็นดอกไม้หลากสีสัน และสัตว์ต่างๆกำลังเต้นรำอยู่ ฟอบมีความสุขมากเมื่อได้เห็นเพื่อนใหม่ที่มีสีสันสดใส เขาตั้งใจที่จะเข้าร่วมสนุก ฟอบพบกับเจ้ากระรอกพูดได้ชื่อชิป ที่กำลังเล่นโยโย่สีรุ้งชิปบอกฟอบว่า หากต้องการค้นหาความฝันของตัวเอง ต้องมีความกล้าและไม่กลัวการลองสิ่งใหม่ ฟอบรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจอย่างมาก ฟอกตัดสินใจลองเล่นโยโย่ตามชิป แต่ครั้งแรกเขาทำตกหลายครั้ง ชิปให้กำลังใจว่าไม่เป็นไร ทุกคนต้องเริ่มจากการล้มเหลวก่อน ฟอกรู้สึกมีกำลังใจและพยายามอีกครั้ง หลังจากลองหลายครั้ง ฟอกเริ่มเล่นโยโย่ได้แล้ว และทุกคนในสวนก็ปรบมือให้เขาชิปบอกว่า ความพยายามคือกุญแจสำคัญในการเข้าถึงความฝัน ฟอกรู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก ฟอกเริ่มเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น และตัดสินใจว่าจะทำให้สวนแห่งความฝันมีสีสันมากขึ้น เขาชวนเพื่อนๆ มาวาดภาพด้วยกัน และทุกคนมีความสุขในการสร้างสรรค์งานศิลปะ ฟอกได้เรียนรู้ว่าการแบ่งปันความฝันและสร้างสิ่งใหม่ๆกับเพื่อนคือความสุขที่แท้จริง เมื่อสวนเต็มไปด้วยสีสันทุกคนต่างมีความสุข ฟอกรู้สึกว่าเขาได้ค้นพบความฝันของตัวเองแล้ว ก่อนกลับบ้านฟอกและเพื่อนๆนั่งรอบกองไฟ และฟังชิปเล่าเรื่องราวของการผจญภัยในสวนแห่งนี้ ทุกคนต่างรู้สึกอบอุ่นและมีความสุขที่ได้ใช้เวลาด้วยกัน ฟอกกลับบ้านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุข เขาได้เรียนรู้ว่าความฝันของเขาสามารถเป็นจริงได้ เมื่อเขามีความกล้าและไม่ยอมแพ้ เขาบอกกับตัวเองว่าจะไม่หยุดพยายาม เมื่อถึงบ้านฟอกตั้งใจว่าจะเขียนบันทึกเกี่ยวกับการผจญภัยในสวน เขาใช้เวลาเขียนอย่างตั้งใจ เพราะเขารู้ว่าความฝันของเขาจะเป็นจริงได้ด้วยความพยายามและความเชื่อมั่นในตัวเอง และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ เมื่อเรามีความฝันเราควรเชื่อมั่นในตัวเองและไม่ยอมแพ้
นิทานเรื่องการผจญภัยของเจ้าหมูชื่อหม่อน ในหมู่บ้านเล็กๆ มีเจ้าหมูชื่อหม่อนน่ารัก และอ้วนฉุยวันหนึ่งหม่อนมองดูท้องฟ้ารู้สึกเหงาใจ อยากมีเพื่อนเล่นหม่อน จึงคิดว่าควรออกไปหามิตรใหม่ที่ไหนสักแห่งในป่าใหญ่ หม่อนเดินเข้าป่าพบกับเจ้ากระรอกชื่อกิ่งกิ่งกระโดดไปมาอย่างสนุกสนาน หม่อนถามว่า เราจะเป็นเพื่อนกันไหมกิ่งตอบว่ามาสร้างบ้านต้นไม้กันไหม จะได้มีที่เล่นด้วยกัน หม่อนและกิ่งใช้เวลาร่วมกันสร้างบ้านต้นไม้สูงลิบหม่อนตื่นเต้นมาก แต่เมื่อเสร็จแล้วถามกิ่งว่า จะทำอะไรต่อดีกิ่งบอกว่า เรามาทำขนมหวานกันเถอะ อร่อยแน่ๆ ขณะที่ทำขนมหม่อนรู้สึกว่ายังขาดอะไรบางอย่าง จึงชวนกิ่งไปหาส่วนผสมจากเพื่อนๆในป่า ทั้งเจ้ากระต่ายชื่อขวัญและเจ้ากบชื่อบ๊อบมาช่วยกันเก็บผลไม้ ทุกคนทำขนมด้วยความสนุกสนานหม่อนรู้สึกดีใจจริงๆ เมื่อมีเพื่อนมาช่วยกันทำให้ขนมออกมาหอมหวาน และทุกคนรอคอยที่จะชิม ทันใดนั้นเจ้ากบบ๊อบเกิดทำขนมตกลงไปในดิน ทุกคนตกใจแต่หม่อนบอกว่าไม่ต้องกลัวเราจะทำใหม่ด้วยกัน และใส่ความรักที่มากขึ้น หม่อนและเพื่อนๆทำขนมใหม่ด้วยความยิ้มแย้มแล้วจัดปาร์ตี้เล็กๆ ร่วมกันในบ้านต้นไม้ ทุกคนได้ชิมขนมอร่อยๆ และหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ในวันถัดมาทุกคนช่วยกันทำอาหารอีกครั้ง และหม่อนรู้ว่าความสุขนั้นอยู่ที่การแบ่งปันความรัก และการได้ทำสิ่งดีๆด้วยกัน หม่อนยิ้มกว้างเมื่อคิดถึงความสนุกที่ได้มีเพื่อนทุกคน การได้แบ่งปันขนมและเสียงหัวเราะทำให้ชีวิตมีรสชาติและมีความหมายมากขึ้น สุดท้ายหม่อนรู้ว่าการที่มีเพื่อนดีๆคอย ช่วยเหลือและแบ่งปันคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต เขารู้ว่าความสุขนั้นเกิดจากการให้และการได้รับ และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ ความสุขที่แท้จริงคือการได้แบ่งปันกับเพื่อน